เอาละครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Xzilla Gamer TV นะครับ อยู่กันกับเกมมือถือแนววางแผนนะครับ กับเกม Zold: Out Tactical Turn-based SRPG นะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เราก็จะพามาดูกิจกรรมใหม่แล้วก็ตู้กาชาใหม่กันนะครับ นี่มีอะไรอัปเดตมาเยอะเลย เดี๋ยวเราไปดูที่อะไรก่อนดี กิจกรรมตู้กาชาก่อน จะพูดว่ากิจกรรม <laughs> ตู้กาชาตู้ใหม่นะครับ Guardian of Love and and Dream นะครับ อ่า ก็จะมีการันตีตัว เอส อาร์ ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ สำหรับเกมนี้ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ โลนนะครับ สามารถแลกได้เลยนะครับ ตัว เอส เอส อาร์ ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้องโดโรธีกันดีกว่านะครับ ในส่วนนี้นะครับก็คือ stat ของน้องนะครับโดโรธีที่เลเวลหนึ่งร้อยนะครับ ก็ เอช พี จะไปจบที่ หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับ อันนี้คือยังไม่มีการ awake นะครับ คือไม่ได้ตัวซ้ำนะ แต่ว่าอัพเลเวลตัน ห้า ดาวนะครับ ก็จะ stat ประมาณนี้เนาะ เลเวลร้อย เลือด หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบสาม นะครับ โจมตี เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับ INT แปดร้อยแปด นะครับ Movement สิบสอง มันก็คือ Action Point หรือเปล่า <laughs> แล้วก็ Def หกเจ็ดสอง นะครับ แล้วก็กันเวท สามเจ็ดแปด ตัวนี้ต้านทานไฟนะครับ ต้านทานน้ำแข็ง แล้วก็ต้านทานพิษเยอะเลยนะครับ แต่ว่าถ้าโดนสายฟ้าไปนี่เหนื่อยเลย ไอ้เจ้าบอสนกเนาะ สายฟ้าก็จะโดนค่อนข้างหนักนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่อง skill นะคะ เออ ตรงนี้มันได้ passive skill หรือยังไม่รู้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันเป็นข้อมูลที่เขาเปิดให้ดูนะครับ อ่ะ โอเค มาดูเรื่อง skill กันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างการอัพ skill ถึงเลเวลห้านะครับ ก็ทำ damage นะ แล้วก็ knockback ศัตรูในระยะไกลนะครับ นี่ ก็คือเขาไม่ได้เรียกว่าระยะไกล เขาเรียกวงใหญ่นะครับ อ่า ก็คือตีศัตรูในระยะประชิดนั่นแหละนะครับ เป้าหมายเดียวแล้วก็ลอยขึ้นไปเนาะ อ่า แล้วก็ตรงนี้นะครับ เมื่อเราตีในตอนที่ตั้งท่าครั้งที่สองนะครับ ทู เอ็น ดี Stand เนี่ย ก็จะเพิ่มการโจมตีขึ้นไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตรงนี้จะแรงมากนะครับ อ่า อ่า ตรงนี้คือเขาจะมีรายละเอียดนะครับ ตอนแรกเนี่ยตีมันจะเป็น Physical Damage นะครับ แต่พอไอ้เจ้ามอนหล่นลงมาเนี่ย มันจะกลายเป็น Magic Damage นะครับ เออ มี มี damage สองแบบด้วยนะตัวนี้ เพราะว่าตัวนี้ถือได้ทั้งดาบแล้วก็คาถานะครับ อ่ะ ในส่วนของ Passive นะครับ Punishment Plan นะครับ ตรงนี้ก็จะช่วยเพิ่มค่า Int ขึ้น สองร้อยห้าสิบ เป็นเวลา สอง turn นะครับ เมื่อใช้ดาบ พอใช้ดาบอยู่ หลังจากใช้ดาบไปแล้วเนี่ย ค่า Int จะสูงขึ้นนะครับ เออ ตรงนี้จะเป็น buff ที่เลเวลห้าแล้วนะ แล้วก็ Magical Girl Privilege อีกหนึ่ง Passive นะครับ ตรงนี้เมื่อใช้คาถาเสร็จ ก็ strength จะเพิ่มขึ้น สองร้อยห้าสิบสอง turn นะครับ คือสามารถกดสลับไปสลับมาได้นะครับ ก็คือเอาเวทยิงบ้างนะ หรือว่าใช้คาถายิงบ้างนิดๆหน่อยๆ แล้วก็กลับมาเป็นถือเป็นดาบนะครับ ฟันต่ออะไรแบบนี้ คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ใช้คาถายิงไปก่อนให้มันขึ้น stance การตั้งท่าที่หนึ่งนะครับ แล้วก็จะได้ buff strength เพิ่มด้วยนะ โห อย่างนี้ก็แรงดิ อ่ะในส่วนของ Awake Enchant อันนี้ก็ปกติอยู่แล้วนะครับ เพราะมันจะเพิ่ม stat ไปทีละประมาณนี้นะครับ ก็เนี่ย สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไล่ไปจนถึงเลเวลสิบนะครับ อันนี้คือต้องเขาเรียกอะไรนะ Awake สิบ Awake Level สิบ นะครับ ก็ stat เพิ่มขึ้นแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าข้อดีคือไอตัว skill มันจะมี buff เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็หลาย ๆ อย่างดีขึ้นนะครับ แต่ว่ามันต้องสุ่มให้ได้ซ้ำสิบเอ็ด รอบนะ <laughs> ยากอยู่ อ่าในส่วนสุดท้ายนะครับ Magic Affinity ปกติไม่ค่อยได้มาบอกตรงนี้นะครับ แต่ว่าจริง ๆ แล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญเพียงแต่ว่ามันจะส่วนมากจะพื้นๆนะครับ ก็คือส่วนใหญ่จะบวกเป็นค่าเลือดนะครับ เพิ่มขึ้นนะ อันนี้ถ้าอัพถึงเลเวลห้าก็เพิ่มเลือดมา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็สามารถเพิ่ม ulti charge หนึ่งบวกหนึ่งต่อ tick นะครับ ต่อการเคลื่อนไหวหนึ่งนะครับ ก็จะเพิ่ม โอ้เพิ่ม ulti เร็วด้วยตัวนี้ เฮ้ย พูดถึงมันน่าสุ่มนะเนี่ย ไม่ใช่หมูเลยตัวนี้ เฮ้ยใช้ได้นะครับ อ่า ตัวนี้เป็นเผ่า Beast Folk นะครับ เผ่า อ่ามนุษย์สัตว์นะครับ เป็นเหมือนน้อง raccoon เลยนะครับ เสียงฟังเสียงหน่อย
やった、ようやくお仕置きタイムだわ。泣きなさい。その涙であなたの罪を洗い清めるわよ。
เสียงน่ารักมาก
じゃじゃーん、希望と夢の化身、愛の魔法少女。
<laughs> มีจะจางด้วย อ่ะ ก็ในส่วนของ rate กาชานี่ อยู่ที่ สองเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็มีโอกาส ศูนย์จุดห้า ที่จะได้ตัวโดโรธีนะครับ แต่อีกตัวหนึ่งที่มันจะอยู่ติดตู้นี้ด้วยก็คือเกรซนะครับ ต่อไปก็ในส่วนของกิจกรรมที่เพิ่งเข้ามาใหม่ช่วงนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ย วันนี้เลยที่เพิ่งอัพเข้ามานะครับ ก็เป็น One Month Anniversary Special Login Reward นะครับ ตั้งแต่ช่วงวันที่ สิบเจ็ด กุมภานะครับ ไปจนถึง สามสิบเอ็ด มีนา ตรงนี้ก็จะได้ของรางวัลเกี่ยวกับการล็อกอินนะครับ เพิ่มขึ้น อ่า จะมาเพิ่มในส่วนนี้ ปกติมันจะเป็นล็อกอินหน้าแรกอันเดียวใช่ไหมเจ็ดวันหมดไปแล้วทีหนึ่งก็จะเป็นตรงนี้ ยี่สิบ วันนะครับ แล้วก็หมายหมายถึงว่าอันอันเนี้ยมันเป็นรายเดือนนะครับ แล้วก็ผมผ่านไปแล้ว ยี่สิบ วัน เออ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอันใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะครับ วันแรกเนี่ยได้ตัวกาชาสามเลย แล้วก็คือโอ้ตัวกาชาเยอะอยู่นะครับ เป็นกาชาอาวุธ แล้วก็กาชาตู้ตัวละครมีหิน awake แจกฟรีอีกแล้วนะครับ แล้วก็หินอัปเกรดดาวอ่าอัปเกรดเลเวลนะครับ อัพอัพล็อก cap level นะ เออเว้ยติดอ่างซะแล้ว <laughs> โอเค ต่อมานะครับ ก็เป็นกิจกรรมอีกอันหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปลองตัวละครใหม่กันด้วย เออไปลองก่อนแล้วกันตัวละครใหม่ เพราะว่ากิจกรรม กิจกรรมส่วนมากก็เป็นแค่ของนะครับ รายละเอียดเป็นของ แล้วก็มีโอกาสทำตัว เอส อาร์ ไอ้นี่อีกแล้วครับ Awake สิบ <laughs> คราวที่แล้วกิจกรรมนี้ก็ยังอยู่นะ ยังพอมีเวลาเล่นอยู่นะครับ จริงๆแล้วอาทิตย์เดียวก็ได้เนี่ย อันนี้เหลือเวลาเท่าไหร่ไม่รู้ที่จะทำลิต้า Awake สิบนะครับ เห็นใน พี วี พี แล้วแบบโอ้ยมันดุกันจริง ถึงตั้ง วันที่ยี่สิบสองนะครับ อีกตั้งห้าวันเนี่ยก็ยังพอทันนะ ถ้าเกิดแบบเล่นแบบจริงจังนะ ห้าวันยังไงก็ทันนะครับ แล้วก็อันนี้ตัวใหม่ที่จะเข้ามา อ่าเดี๋ยวไปดูไอ้นี่ก่อนละกัน ของจากกิจกรรมนะครับ กิจกรรมจะเหมือนกันเลยก็คือ ลุยไปตามด่านเรื่อยๆนะครับ แล้วก็น่าจะมีบอสเป็นเจ้าไอตัวเดมาโกกี้นะครับ ของรางวัลก็คือน้องคนนี้เลยนะครับ Magical Girl เคล่าใช่ไหมอ่า เป็นน้องแมวนะครับ แมวผมม่วงด้วย แล้วก็เอ้ยมี accessory อีกแล้ว เป็นอุ้ยเหมือนขาแมงมุมเลยอะเท่ มันต้องเท่แน่ๆอ่ะ อันนี้ก็เราต้องล่ามอนในนี้นะครับ แล้วก็สะสมเหมือนเป็น ผลึกน้ำตาลกับอันนี้อะไรคล้ายๆขลุ่ยหรือเปล่า แล้วก็มี chain วอยเป็นวงแหวนโซ่นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ หินอัปเกรดต่างๆ พวก อ่าไอตัวหนังสืออัปเกรด skill นะครับ แล้วก็หินปลดล็อก cap level อ่าหิน awake ก็มาเหมือนเดิมนะครับ เพียบเพียบเหมือนเดิม แล้วก็ในส่วนของการสุ่มของกิจกรรมตรงนี้มันมีหลายหลายอย่างแล้วของเกมนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น reward ที่สุ่มก็จะมีพวกอาวุธนะครับนี่นี่อันนี้ติด tier นี่หว่า tier เอส เอส ใช่ไหมอันนี้ผมจำไม่ได้ คุ้นๆ คาถาที่เราหายังไม่เจอนะครับ โอ้มันอยู่ในกิจกรรมพวกนี้เยอะเลย มีอ่ามีกระบองมีหนังกระติก หนังกระติก หนังสติ๊กนะครับเมวิโอเลน slingshot แล้วก็หนังสือม่วงกับคาถาม่วงนะครับ ก็มีอย่างละอันเนาะแล้วก็มีเพชรแจกอยู่ แล้วก็ไม่ได้มีแค่นี้นะ มีต่อครับ ถ้าเราถ้าเราเล่นถึงเนี่ย อีกหลายหน้าครับ โอ้มีตั๋วสู้บอส มีอะไรอีกเยอะ โอ้ยตรงนี้มีคาถา คาถาไอ้นี่ด้วยแบบรุ้งนะครับ น่าจะเป็นของตัวละครไหนสักตัว อ๋อ ตัวนี้แหละ เออ ตัวที่เป็นระดับ เอส อาร์ อ๋อ ถ้าอย่างนั้นอีกอันหนึ่งเราก็ต้องเก็บไอ้นี่ให้ได้ ของลิต้าเนอะให้ครบนะครับ อ่ะ ก็กิจกรรมนี้นะครับ มันจะเริ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึง ยี่สิบสาม มีนานะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผมค่อยมาเล่น ตอนนี้ยังไม่ค่อย ไม่ค่อยว่าง <laughs> อ่ะแล้วก็สำหรับตัวละครสองตัวนี้เราสามารถมาลองได้ที่ Character Trial นะครับ เดี๋ยวเราไปลองทีละตัวเลยแล้วกันนะ เอาจากตัวตู้กาชาก่อน น้องตัวโรที โอ้ แล้วก็มีตัวนี้มาให้ลองเลย คู่กันเลย เคล่า เคล่ากับโดโรธี อ๋อ แล้วก็มีตัวนี้ แจก buff ด้วยริชาร์ดใช่ไหม อ๋อ ลูเทอร์ ลูเทอร์ เราไปจำริชาร์ดมาจากไหนวะ
ようやくお仕置きタイムだわ。
มา ขอลองอาวุธใหม่หน่อย อันนี้คืออะไร ตีตัวเวทก่อนแล้วไม่รู้แล้ว
ええ
ฟาดมา โอ้ มันน่า มันน่าจะโหด อ่า
グミ、ねえ、
เอ้ยโผล่มา ulti ได้เลยเหรอ
それはやっちゃいけないよ。
ตัวนี้ไม่ธรรมดา เวทโดนแต่ฝั่งศัตรูด้วย เอ้ยลองยิงดูมันใช้เกรดน้อยมากครับ
いけー、グミ、これ以上不幸にはならないから大丈夫だよ。
ไล่เลยด้วย อ๋อแต่ว่ามันเป็นเหมือน ไม่ใช่เวท damage นะครับ อ่าลองคาถานี้บ้าง ต้องลองต้องลอง อันนี้จะเป็นเหมือน buff หรือเปล่า อ้อยา
ちゃんと見てろよ。
เก็บ stun หนึ่งก่อนเอาลืมไปอันนี้ก็ได้นี่วะ
やあ、本気で行くぞ。
怪人ども、この魔法少女の前にひざまずきなさい。
นี่ดาบเฉพาะตัวของโดโรธีนะครับ ต้องลองหน่อยแล้วเป็นดาบ buff นี่เอง อ่า buff แล้วก็เพิ่ม strength แล้วก็ อ่าตัว stun เร่งขึ้นไปสองเลยนะครับ อาวุธไม่เข้า <laughs> โอ้นี่ไงเวทลงไปแล้วเมื่อกี้คือมันไล่แล้วยิงทีหลัง
ああ、
โอเค เข้าใจละก็คล้ายๆ ulti ของตัวอื่นนั่นแหละ โอเค มาลองคาถานี้บ้างทำอะไรได้ มีแต่คาถาแปลกๆมาให้ลองทั้งนั้นเลยนะครับ
よーく見てろよ。戦い方の手本だ。ああ、
บัฟเขาให้
やった、ようやくお仕置きタイムだわ。
บัฟก่อน บัฟอีกอ้าวแต่ไม่มีดาบจะตี <laughs> แย่เลย โดนตีกระเด็นโอ้
グミ、それは食べちゃダメ。
เวทอันนี้คาถาลด เอ็ม เดฟกับอินด้วยนะครับ โอเคเราเดินเข้าประชิดเลยแล้วก็ยิงอะไรผิดอัน คาถาไฟ โจะไปเลยคู่มี่
しょ。
โอ้โหโหดจริง
グミ、それは食べちゃダメ。
เอ้ยตัวนี้ถ้าเกิด awake สิบนี่น่าจะไม่ธรรมดานะ น่าจะโหดเอาเรื่องนะครับ เออเป็นตัวกิจกรรมด้วย
ちゃんと見てろよ。
ใช้ได้ใช้ได้ ป่าเก็บงานแล้ว
せい。
อ่ะโอเคอันนี้ก็จะเป็นการใช้งานคร่าวๆยังไม่ได้เห็น skill ulti เลยถ้าทางเกตน้องจะเก็บยากนะครับตัวนี้โดโรธีนะเฮ้ยแต่ว่าน่ารัก โอ้แต่ว่า แต่ว่าเราเราสุ่มตู้อื่นไว้ไงจะครบอยู่แล้ว เออสุ่มตู้แชร์จะครบร้อยแปดสิบอยู่แล้วขาดไปแค่เก้าสิบพูดเหมือนน้อย <laughs> อ่ะตรงนี้ก็มีอีกอันหนึ่งนะครับให้ลองตัวนี้อีกทีหนึ่งนะก็เดี๋ยวค่อยไปลองทีหลัง ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันเนาะ เออหมดแล้ว โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะหากใครที่ชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe Channel ผมไว้นะแล้วเดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้าเอออย่าลืมเล่นกิจกรรมนะเก็บให้ได้นะครับตัว แจกฟรี เอส อาร์ Awake สิบเนี่ยของกิจกรรมที่แล้วก็อย่าลืมเก็บด้วยนะครับเหลืออีกห้าวันเนาะโอเควันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ